เก็บมูลค้างขาวในถ้ำเอามาทำปุ๋ยนะคะซึ่งเขาจะกว่าจะเก็บมาได้เนี่ยจะลำบากขนาดไหนเดี๋ยวติดตามในช่วงของเกษตรวันนี้ค่ะค่ะและส่วนช่วงของข่าวกีฬานะคะคุณสิริสารพนนะคะก็จะมีฟุตบอลต,ต่างประเทศให้ติดตามกันหลายรายการค่ะค่ะฟุยจักมูลสัตว์ที่ชาวสวนต้องการมากที่สุด คือปุ๋ยจากมนค้างคาวเพราะมีธาตุอาหารมากกว่าปุ๋ยจากมนสัตว์ชนิดอื่นแต่ก็หาได้ยากกว่ามนโครกระบือหรือไก่เพราะค้างคาวเป็นสัตว์ที่ไม่ได้เลี้ยงกันอยู่ทั่วไปตำบลบ้านแดนอำเภอบรรพบุรุยจังหวัดนครสวรรค์นอกจากเป็นแหล่งเที่ยวชมฝูงค้างคาวนับล้านตัวบินออกจากถ้าบริเวณเขาหนอกทุกๆเย็นแล้วยังเป็นแหล่งสร้างไรายได้ให้ชาวบ้านที่มีอาชีพเก็บมุลนค้างคาวขายมานับร้อยปีอีกด้วย ข้างคาวที่อาศัยอยู่ในถ้ำดังกล่าวเป็นข้างคาวหนูลำตัวเล็กเท่านิ้วหัวแม่มือคนกินมแมลงเป็นอาหารชอบที่มืดอากาศถ่ายเทสะดวกจากการตรวจพิสูจน์ทางธรณีวิทยาพบว่าข้างคาวหนูอาศัยอยู่ในถ้ำบริเวณน,นี้มาไม่น้อยกว่า5 0,000ปีแล้วมูลข้างคาวเป็นปุ๋ยชั้นเยี่ยม ที่เกษตรกรต้องการพระมีธาตุอาหารหลักและรองมากถึง13ชนิดจาก16ชนิดที่ต้นพืชต้องการมากกว่ามวลสัตว์ชนิดอื่นและมีปริมาณไนโตรเจนสูงถึงอร์เมีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมครบเลยสิาชนิดแต่ว่าตัวที่เด่นๆก็คือว่าเราจะได้ไนโตรเจนจาก จากเยี่ยวของข้างคาวแล้วก็จะได้พอดพัน์เพราะข้างคาวมันจะกินมแมลงเพราะว่นหนึ่งชีวิตเนี่ยมแมลงหนึ่งชีวิตมันมันให้ท่านอาหารครบเลยอ,อ,อาชีพการเก็บมูลข้างคาวสันนิษฐานว่าเริ่มมีอย่างจริงจังตั้งแต่ปีพุทธศักราช2400ผู้ที่ประกอบอาชีพดังกล่าวต้องได้รับสัมปทานจากกรมป่าไม้พระมูลข้างคาวเป็นของสงวนมีคุณสมบัติใช้ทําดินปืนได้ ในแต่ละวันผู้ที่มีอาชีพเก็บมวลข้างเขาต้องเสี่ยงชีวิตปีนเขาสูงชันมีเพียงพระองค์ไม้ไผ่พาดตามแนวเขาการปีนขึ้นไปไม่มีอุปกรณ์ช่วยชีวิตใดๆต้องอาศัยความชำนาญเท่านั้นแต่หลายคนก็ทำอาชีพนี้มากว่า20ปีแล้ว53โมงตื่นแล้วค่ะเนี่ย53ปีนขึ้นเขาเลยนะอายุ53ามงขึ้นหอยู่ค่ะ้วแเราป้าทำนี้มาเป็น20ปี20ปีชินไหมคะป้าเหนื่อยไหมปีนขึเนี่ยเหนื่อย กลัวไหมไม่กลัวแต่มันก็เหนื่อยม่งอะไรมากสอนแบบใช่เคย,ยเคยท้ทองั้นชาวบาพภายในถ้ำที่มืดบิดผู้เก็บมูลข้างคาวใช้เพียงไฟฉายและไม่กวาดเก็บมูลข้างคาวใส่กระสอบจนเต็มถุงถูกปากถุงให้แน่นก็ส่งขายได้ทันทีพื้นํำไปหมักเพื่อผลิตสุยตามปกติชาวบ้านจะเก็บมูลข้างคาวเฉพาะในเวลากลางคืนเพราะเป็นช่วงที่ข้างคาวออกไปหากิน และจะไม่ทำลายสภาพธรรมชาติเพื่อให้ครั้งค่าวได้อาศรรรัยอยู่ต่อไป